การไหมคะ
จระเข้เลยเหรอคะ
ไม่ใช่
เล่นตัวเองเหรอ
ถ้านึกถึงสมุทรปราการมีปลาสลิด
ปลา
อ่
บางบ่อ
สลิดอ่า
า
มีฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
ค่
ครับ
แล้วก็มีเมืองโบราณโอ้ยคนไปเยอะ
ะ
มีนู่นอีกพระประแดงอีก
โอ้นอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดนี้ของกินก็อร่อยเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเย็นตาโฟกุ้งเหยียดปลาสลิดบางบ่อค่ะเขามารวมกันไว้ในงานนี้แล้วที่มีชื่อว่าเที่ยวถิ่นกินอร่อยเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้แถวไหนคุณจะพูดน่ะ รู้ป่ะ
นี่คือ
นี่นี่หน้าศาลากลางหรือเปล่าอ่ะจริงด้ว่ย
ใช บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะคะณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าค่ะเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดเต็มไปด้วยประชาชนที่เดินทางมาท่องเที่ยวงานประจำปีเที่ยวถิ่นกินอร่อยจังหวัดสมุทรปราการงานนี้รวบรวมร้านอาหารท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงจากทุกอำเภอเลยนะคะมาไว้ในที่เดียวเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สัมผัสรสอาหารพื้นถิ่นที่ขึ้นชื่อไหนๆมีอะไรน่า
อืม
หมูกรอบเมื่อกี้
สนใจบ้าง นะร้านอาหารมาออกงานมีหลากหลายค่ะและแสดงถึงอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ด้วยไม่ว่าจะเป็นปลาสลิดบางบ่อของดีคนในประเทศที่รู้จักกันและปลาสลิดบางพลี
โอ้โห ค่ะ อืม
เอามันไม่เหมือนกันเหรอ
ก็มาด้วย น่าจะคนละบ่อ
อาจจะคล้ายๆ ใช่
บ่อ
คนละ
ค่ะคนละบ่อ
บางพลีกับบางบ่อ
พื้นที่
อ่า ซึ่งบางพลีเลยไปอีกนิดนึงก็
ใช่
อ่ะคุณมันต่างยังไงในฐานะที่คุณเป็นคนสมุทรปราการรสชาติมัน
บางบ่อแหละ โถ
แยกออกไหม
พูดเหมือนดิฉันเกิดที่สมุทรปราการ เอาจริงๆแยกไม่ออก แต่ไซส์ตัวน่าจะคล้ายกัน
อ่า
แต่เพียงแค่
อืม
อ่าอ่า
ว่ากรรมวิธีในการเลี้ยงเนี่ยอาจจะต่างกันแต่ถ้าคนที่เขากินปลาสลิดแบบแบบเขาเรียกว่าเป็นคนแฟนคลับจริงๆเนี่ยน่าจะ
อ่าโอเค
ค่ะ
แยกรสชาติออกแต่ว่า
แต่
เออ
ของดีของเขาเนี่ยคือนอกจากความมันแล้วเนื้อมันแน่นมากกว่าที่อื่น
อืม อ๋อ
อ๋อเหรอ
อืม
คือความแน่นแล้วเอามาทอดแล้วกินกับข้าวสวยหอมๆอันเนี้
เออ
อืม
ยอร่อยแน่นอน
ใช
ถูกต้องอ่ะนอกเห่นือจากปลาสลิดมีอะไรอีกพรีน
เลยค่ะ มีกุ้งเหยียดป้าสุนทร
กุ้งเหยียดคืออะไร
นะกุ้งเหยียด
น่าจะเป็นยาวๆปะ
<laughs> กุ้งเหยียดนี่ไ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยอ๋อ
อ่า
ง
แบบที่เอาไม้เสียบอะเห
ใช
ค่ะ
รอ อ๋
่
เป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นระดับ
อ
โอท็อป ห้าดาวเลยนะ
เนี่ยเนี่ยไง
โอ
จากอำเภอ้พระสมุทรเจดีย์ค่ะป้าสุนทรไม่ได้มาขายเองเพราะว่าอายุมากแล้วแต่ลูกหลานยังคงสืบทอดสูตรดั้งเดิมเป็นไงมันเหยียดได้คือ
อ๋อมันเหยียดคือปกติมันตัวงอไง
ใช
ใช่ค่ะ
่
เขามาไทยสูตรแบบให้มันเหยียด
อื
ค่ะ
เออกินแบบเป็น
ม
snack อย่างเงี้ยเหรอฮะกล่องละร้อยสองกล่องสองร้อย
นี่ ค่ะน่าสนใจนะโอ้
เอออ่ะนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีเย็นตาโฟเจ๊จุกนี่ไงเย็นตาโฟปากน้ำ
เออ
ว้าว
ร้านอาหารเก่าแก่จากอำเภอเมืองสมุทรปราการครับเปิดบริการมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วด้วยสูตรลับที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นครับถึงแม้เจ้าของร้านเดิมนั้นเนี่ยท่านจะเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับแต่ความอร่อยก็ยังคงได้รับการสืบสาน งานนี้นะครับยังมีการรวบรวมอาหารชื่อดังจากทั่วประเทศมาให้ประชาชนได้ริมลองครับถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีพร้อมส่งเสริมสินค้าและวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทยด้วยสำหรับงานเที่ยวถิ่นกินอร่อยก็ได้รับเกียรติจากคุณประทีปณทีทวีวัฒน์ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและคุณวิมลมงคลเจริญครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการร่วมเป็นประธานในการเปิดงานด้วยโดยทั้งสองท่านก็ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญครับของการสนับสนุนอาหารและสินค้าท้องถิ่นเพื่อสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจและสังคมในจังหวัดสมุทรปราการครับ
อืม
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะต้องการส่งเสริม กิจการร้านค้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะร้านอาหารของจังหวัดสมุทรปราการนะครับให้เป็นที่รู้จักนะครับเป็นการส่งเสริมกิจเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยให้มีความเข้มแข็งแล้วก็ให้จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนอกจากภาพจำที่เป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรมแล้วเรายังมีแหล่งท่องเที่ยว ทางธรรมชาติอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นคุ้งบางกระเจ้าก็ดี นะครับพระสมุทรเจดีย์ก็ดีนะครับและที่สำคัญมีหอชมเมืองนะครับซึ่งงานในครั้งนี้เราจัดทั้งหมดเจ็ดวันเจ็ดคืนครับเริ่มต้นวันนี้คือวันคริสต์มาสวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมของทุกปีนะครับและจะไปสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคม
นี่คุณผู้ชมคะเห็นบรรยากาศงานแบบนี้แล้ว มีหอสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมต้องไปนะ เพราะว่างานของเขาเนี่ยจะจัดตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยค่ะ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม แต่ไปเย็นๆหน่อยนะคะ
อืม
แดดไม่มีอยู่แล้วแต่อากาศกำลังดีเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา
อืม
สี่โมงเย็นไปจนถึงเวลา สี่ทุ่มนะคะ ส่วน สามสิบเอ็ด ธันวาคมคืนเขาดาวเนี่ยเขาจะจัดยาวไปไปเขาดาวพร้อมกันนับถอยหลังเข้าศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันเลยค่ะ ถึงเที่ยงคืนกว่าๆนะคะ เขาก็จะมีดนตรีมีอาหารขายนะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมจะได้เห็นหอชมเมืองพระสมุทรเจดีย์แล้วก็ได้เห็นคุ้งบางกระเจ้าด้วยมีที่จอดรถ
ค่ะ โอ้ จัด
ไปง่าย
อืม
ใหญ่เหมือนกันนะคะ ดูสิ
อืม
มีกิจกรรมเต็มเวทีเลยซึ่งใครได้ทีไปทั้งที
ค่ะ อืม
อาจจะเพิ่มแพ็กเกจไปดูนกนางนวลที่บางปูพ่วงไปด้วย
ค่ะ อืม ใช
เอออ่า
อ่า เป็นทริป่ที่คุ้มค่าคุณผู้ชมคะ
อ่ามีมีคนสมุทรปราการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องกุ้ง
อืม
อืม
ค่ะ
เหยียดว่าเขาไม่ได้ใช้ไม้เสียบ
อืม อ
ค่
เขา
า
ะ
ใช้ไม้ทับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติถ้ากุ้งมันโดนความร้อนเนี่ยตัวมัน
อ๋อ
จะงอ
จะงอนะคะ เขาก็เลยเอาไม้ทับไว้ แล้วพอมันสุกแล้วกุ้งมันก็จะตัวเหยียดยาวสวยงาม
อ่าโอเค
อ
อะ
เป็นเคล็ดลับเป็นสูตรของคุณป้าสุนทรนะใครแวะเวียน
า
ค่ะ
ไปก็ซื้อมาฝากหน่อยนะครับ